การติดตั้งหอยโข่งในเครื่องตัดหญ้านะครับ คือถอดนี่นะครับใบพัดเครื่องตัดหญ้าออก แล้วก็ใส่หอยโข่งเข้าไปนะครับผมง่ายนิดเดียวนะครับ แล้วก็หมุนให้มันตรง กับเฟืองข้างในนะครับ อันนี้ผมรู้สึกว่าที่กำบังกันกระเด็น มันรำคาญนะครับ ผมก็เลยต้องถอดออกนะครับผม เพื่อที่จะการขนย้ายสะดวกสบาย คือสายยางที่ผมซื้อมานะครับ และนี่คือ เรียกว่าอุปกรณ์เครื่องมือที่ทางร้านเขาแถมมาให้นะครับผมเราก็ ประกอบนะครับ ประกอบกันอย่างนี้แล้วก็ใส่ ลูกยางเข้าไปนะครับ ครับผมแล้วก็ทำการหมุนให้มันเข้ากับเกลียวหัวหอยโข่งนะครับ และนี่คือ บรรยากาศการสูบน้ำของผมนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ มันง่ายมากๆเลยนะครับผม ก็ใครที่สนใจก็ลองซื้อหอยโข่งมาทำเลยนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ นี่คือสายยาว 50 เมตรนะครับ ความแรงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ 50 เมตรนี่คือยังแรงอยู่นะครับผม
แดดแรงขนาดนี้ แล้วเครื่องของเราต้องทำงานตากแดด เราต้องมีร่มให้เขานะครับ และนี่คือ ร่มของเครื่องตัดหญ้าของผมนะครับ เราต้องทำร่มให้เขานะครับ เขาจะไม่ร้อนมาก เครื่องจะได้ไม่ร้อนจัดเกินไปนะครับผม